Signature ของเราก็บะหมี่เป็ดเกี๊ยวเป็ดถ้าทานเนื้อก็มีราดหน้าเนื้อเพราะเนื้อที่นี่นุ่มหมักอร่อยกล้วยซีหมี่ของที่ร้านจะเป็นบะหมี่ผัดราดหน้าด้วยหน่อไม้เส้นเห็ดสดไก่ฉีกตรงรุ่นอาม่าตรงเยาวราชเขาเล่าก็ว่าสงครามมาเบิร์มาก็ไปหลบหลุมหลบภัยแล้วร้านล่ะร้านก็เปิดไว้อย่างนี้แล้วก็กลับมาขายต่อ100 กว่าปีนะ พยายามทำรักษารสชาติให้ดั้งเดิมเมนูเหมือนเดิมคือสมัยก่อนครัวเขาอยู่ข้างบนค่ะเวลาสั่งทีก็ชักลงมาเดี๋ยวนี้เอาไว้ข้างล่างข้างบนแค่ถุนเป็ดอย่างเดียววอบอกเขาค่อยๆชักกาลงมานะเริ่มเลยจ้าอาหารเราก็พยายามทำให้รักษาคุณภาพเดิมรุ่นเขาทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นให้ลูกค้าประจำจูงลูกมาคราวนี้ลูกโตก็มาทานเรื่อยๆเห็นลูกค้ามาแล้วก็ชื่นใจเป็ดตุ๋นยาจีนมันหาทานยากนะมันไม่ใช่เป็ดพะโล้อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะมันตุ๋นยากบะหมี่อย่างเดียวเกี๊ยวอย่างเดียวใส่น่องเป็ด60 บาท ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่า <laughs> จะขายตื่น เราก็ต้องทำดีๆถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวลูกค้าก็มาครั้งเดียว
จีจ้งหว่อเป็นภาษาจีนแปลว่า
ความหมายก็คือศูนย์รวมความอร่อยร้านจีจ้งหว่ออยู่ตรงวังบุรพาตรงข้ามโรงหนังควีนเก่าหลังเมอรี่คิงเปิด9 โมงเช้าร้านจะอยู่ทุกวันจันทร์เชิญลูกค้ามาทานได้ค่ะ